เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมจ้ากับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมมาอย่างไวเลยจ้า คลิปนี้นะครับก็ตามหัวข้อเลยครับ ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดของเกม Code Geass Lost Stories กันนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้เหมือนเดิมครับ ท้ายคลิปก็จะมารีวิวหลังเล่นโดยสังเขปกันนะครับผม ทีนี้รายละเอียดที่ผมจะมาพูดกับคุณผู้ชมนะครับ เอาเป็นว่า ผมพูดถึงระบบการเล่นโดยเบื้องต้นก่อนละกันนะครับผม หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอ title แต่ว่าตอนนี้ผมขอเข้ามาที่ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าที่หน้าจอ title เนี่ยมันมีเพลงร้องด้วยเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ก็เลยอ่ะโอเค ผมข้ามมาตรงนี้เลยละกันนะครับอ่ะเราจะมาเริ่มจากเรื่องของระบบเกมกันก่อนนะอ่ะ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดเป็นบางโหมดละกันนะครับผมเอาที่สำคัญสำคัญเนาะบางโหมดผมก็ยังเข้าไม่ถึงยังไง ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมจะขอพูดเท่าที่เป็นไปได้ละกันนะครับ เราจะมาเริ่มจากโหมดที่ชื่อว่า Enhance กันก่อนนะครับผมนี่ฮะ Enhance เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมี Pilot Enhance เค เอ็ม เอฟ Enhance หรือ Nightmare Enhance Nightmare Development แล้วก็ Nightmare Dismantle นะครับผมเสร็จแล้วทีนี้เริ่มต้นขอเข้าคำสั่งแรกก่อนนะครับคำสั่งแรกเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงการแบบว่า power up ให้กับนักบินนะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็คือจะเป็นคำสั่งการ level up ของตัวละคร ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นการแบบอัพค่า stat เพิ่มเติมของตัวละครนั้นๆนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นการอัพเลเวลสูงสุดจาก หกสิบ ไป เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับเรามาดูคำสั่งที่เรียกว่า Nightmare Enhance นะครับนี่ฮะอันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับเป็นการ power up หุ่นนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมต้องหาชิ้นส่วนมา power up นี่แหละครับเพื่อเป็นการอัพค่า stat ให้กับหุ่นนะครับส่วนอีกสองโหมดต่อมานะครับอ่าอันนี้ จากที่ผมได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันยังไม่มีหุ่นที่จะสร้างได้เลยครับผมเอาเป็นว่าเบื้องต้นผมบอกได้แค่ว่านี่คือโหมดการสร้างหุ่นละกันนะครับผมอ่าโอเค ต่อมานะครับก็คือ การเขาเรียกว่าดีแบบว่าเป็นการแยกชิ้นส่วนหุ่นแล้วก็ขายเป็นคอแบบนี้ครับเนี่ยฮะถ้าผมไปดูที่โตโตเฮลหรือโตโตเรียวเนี่ยฮะเนี่ยฮะมันก็กลายจะแบบ แยกชิ้นส่วนหุ่นหรือขายหุ่นเป็นตัวคอแบบนี้ครับผมอ่าเบื้องต้นเอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับโหมด Enhance ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมจ้า ต่อไปก็คือคำสั่งทีมครับผมนี่ฮะตอนนี้ผมเข้าคำสั่งทีมแล้วจ้า ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับสำหรับคำสั่งทีมเนาะจะบอกว่าระบบต่อสู้ของเกมนี้อารมณ์คล้ายๆกับเกม Line Ranger หรือเกม Counter Strike เลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนั้นค่อยพูดอีกทีละกันนะครับเสร็จแล้วทีนี้มาที่ระบบทีมกันนะครับผมจะให้คุณผู้ชมดูครับการใส่ทีมนะครับผมเราจะใส่ทั้งหุ่นและก็นักบินนะครับแต่ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมดูตรงนี้ด้วยครับผมนั่นก็คือเรื่องของเอ่อมันจะเป็นสัญลักษณ์สีชมพูแบบนี้นี่ฮะมันจะมีอยู่หกแบบแบบนี้นะครับผมอ่ะมันจะมีแบบว่าเอ่อเป็นเน้นโจมตีเน้นเติมพลังเน้นปกป้องมันมีอะไรหลายอย่างคุณผู้ชมก็ลองไปเปิดดิกแปลเอาเองละกันแล้วก็ในส่วนของหุ่นนะครับมันจะมีแบบตีระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ด้วยตรงนี้สำคัญมากเอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นระยะประชิดเนี่ยหรือระยะใกล้นะครับมันจะเป็นหุ่น N แต่ว่าถ้า F นี่คือจะเป็นโจมตีระยะไกลนะครับผมฮะเนี่ยฮะแล้วก็ทีเนี้ยถ้าคุณผู้ชมเอานักบินที่เป็นไทชมพูนั้นๆเนี่ยมาเอ่อเขาเรียกเดียมาขับหุ่น ระยะใกล้ระยะไกลปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลแบบว่าทำให้เกิด skill บางอย่างขึ้นมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเอาง่ายๆครับผมเวลาคุณผู้ชมลงในฉากต่อสู้เนี่ยแนะนำว่าให้เอาหุ่น N มาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็แนะนำว่าต้องมีหุ่น F อยู่ด้วยเพราะว่าเอาไว้ใช้ support ในการเติมพลังการโจมตีอะไรนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในฉากต่อสู้นะครับเอาเป็นว่าสรุปโดยเบื้องต้นก็คือคุณผู้ชมก็ใส่นักบินกับหุ่นลงไปได้เลยนะครับผมและสำคัญตรงที่ว่า อย่าลืมสังเกตที่ N กับ F ด้วยเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไปเอา F ทั้งดุนเลยบางทีมันมีผลนะครับมีผลต่อฉากต่อสู้คือต้องแบบว่า ต้องจัดกำลังรบให้ดีครับผมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในฉากต่อสู้นะครับทีนี้เอาจริงๆคุณผู้ชมสามารถลงได้เนี่ยทั้งหมดกี่คนวะเดี๋ยวขอนับก่อนนะครับสี่ ห้าอ๋อทั้งหมดสิบคนครับแต่ว่า rank เนี่ยต้องสูงๆก่อนอ่าก็คือ อ่าต้องเลเวลของเกมอ่ะที่เราเล่นอยู่ครับผมถ้าหากว่าเรา rank ยิ่งสูงเนี่ยครับเราสามารถเอาลงได้สิบคนเลยนะครับผมและก็อย่าลืมดูที่ cost ด้วยคือถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมแนวแบบ Line Ranger หรือ Counter Strike คงทราบนะครับมันจะมีเรื่องของ cost ด้วยอ่าเอาเป็นว่าเบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการจัดทีมที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูที่ฝั่ง scout กันบ้างนะครับ scout ผมขอเอาสั้นๆละกันก็คือการกาชานะครับผมโอเคต่อไปนะครับเราจะมาดูที่โหมด quest กันบ้างนะครับผมนี่ฮะโหมด quest เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะครับถ้าเริ่มเล่นตอนต้นเลยก็จะมี Main Story กับ Daily นะครับผมขอเริ่มจาก Daily กันก่อนนะครับผม Daily เนี่ยก็คือเอ่อจะเป็นการแบบว่าเข้าไปเล่นฉากนั้นๆเพื่อเอาไอเทมมา level up ตัวละครเอ่ยมา power up หุ่นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคต่อมานะครับมาดูที่ Main Story กันบ้างตรงนี้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ ใน Main Story เนี่ยมันจะมี Story และ Battle เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะ Story จะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากดูเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับผมก็แน่นอนว่าไปดูที่ Story ได้เนาะแต่ว่ามันมีประเด็นอย่างนี้ครับว่ามันจะมีอยู่ บางฉากนะครับที่ว่าคุณผู้ชมต้องไปเคลียร์ฉาก battle นั้นๆก่อน คุณผู้ชมถึงจะสามารถดูเนื้อเรื่อง story นั้นๆ ได้ต่อนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ละกันฮะสำหรับ main story ก็คือถ้าอยากดูเนื้อเรื่อง คุณผู้ชมก็ต้องไปเล่นที่ battle ฉากนั้นๆ ให้จบ แล้วทีนี้ก็สามารถมาดู story ได้ตามปกติเลยนะครับผมอ่าโอเค นี่ก็คือในส่วนของ quest โดยเบื้องต้นที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ขวาบนกันบ้างนะครับผมที่ขวาบนเนี่ยเริ่มจากตัว i กันเลย ตัว i เนี่ยก็คือจะเป็นการพูดถึงว่าตอนนี้ข่าวเกมมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็คือ Mission Mission ก็คือแบบว่ามี quest ตามนี้แล้วคุณผู้ชมพอทำตามนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะได้ไอเทมมาอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับก็คือกล่องตรงนี้นะครับนี่ฮะอันนี้เอาง่ายๆก็คือเป็นการรับกล่อง รับไอเทมในกรณีที่มีการ Daily Login แล้วก็มีกิจกรรมอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ shop จ้านี่ฮะใน shop นะครับนี่ก็จะมีขายไอเทมต่างๆ เอ่ยมีขาย Nightmare หรือขายหุ่นนี่แหละครับ แล้วก็นี่คุณผู้ชมมีขายเพลงด้วยเนี่ยมีขายเพลงอย่าง Color World End โอ ทู โมไซคูคาเคละอะไรประมาณนี้ฮะอ่าโอเค แล้วก็อันนี้ก็คือ เป็นล็อกเก็ตนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อล็อกเก็ตไปเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าเป็นการอัพ max level จาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเนี่ยฮะเป็น shop ขายไอเทมเป็นปืนกับดาบอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่านี่ก็คือในส่วนของ shop ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับด้านขวาที่เป็นรูปคนเนี่ยก็คืออ่าเป็นการเปลี่ยนรูป home เราครับ เราจะเปลี่ยนตัวละครเป็นใครแล้วก็ให้ Nightmare Nightmare เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฉากได้ครับนี่เราจะเป็นฉากอะไรนู่นนั่นนี่ครับผมอ่าโอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือที่เป็นลูกศร เฉียงขวาเฉียงซ้ายอะครับ ซึ่งก็คือแบบว่าเป็นการดูวิวของฉากที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับหมายถึงฉากหน้า home นี่แหละครับผมอ่า ต่อไปนะครับยังอยู่กันที่ขวาบนจ้านั่นก็คือ สามขีดครับผมนี่ฮะพอเข้า สาม ขีดก็จะมีคำสั่งตามนี้เลยครับผมมี บี จี เอ็ม Item Shop Config Profile Archive อะไรประมาณนี้นะครับอ่าเราจะมาดูที่ Archive กันก่อนนะครับผมนี่ฮะเข้ามาถึงก็เป็นแบบนี้เลยนี่ฮะ Archive เนี่ยมันจะเป็นการดูสารานุกรมมั้งฮะ อ่าดูเป็นสารานุกรมว่าโปรไฟล์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยใครพากย์นู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมรวมทั้ง story ดูหุ่นด้วยอ่าหรือพูดง่ายๆก็คือ Archive เนี่ยคือโหมดสารานุกรมนั่นแหละครับผมต่อมาก็คือดูโปรไฟล์แล้วครับโปรไฟล์เราก็คือแบบว่า คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนเข้าเกมครั้งแรกนะครับ จะมีเลือกว่าคุณผู้ชมจะเลือกเป็นตัวเอกหญิงหรือเป็นตัวเอกชาย แต่เคสของผมคือลูกตัวเอกหญิงมาครับนี่ฮะ ก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชม อ่าโอเค ต่อมานะครับก็คือเรื่องของนี่ฮะกลับมาที่สามขีดต่อ config ครับ ในส่วนของ config เนี่ยแน่นอนว่าคุณผู้ชมสามารถปรับพวกเสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์เสียงพากย์ได้ว่าจะให้อยู่ที่ระดับเสียงไหน แล้วก็ปรับภาพเนี่ยเป็นภาพตั้งแต่ระดับสูงระดับกลางระดับต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลครับ แล้วก็มีการล้าง cache ด้วย และนี่ฮะก็คือเป็นแบบว่า backup ข้อมูลครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าในกรณีของ Android นะครับ ถ้าคุณผู้ชมโหลดมาปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมสามารถเชื่อมกับ Google ได้เลยครับผม หรือคุณผู้ชมจะใช้วิธีใส่ ไอ ดี Password เพื่อไว้ใช้ในการ backup ข้อมูลกลับมาเล่นต่อในอนาคตได้นะครับผม อ่า ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือน คุณผู้ชมสามารถปรับได้ว่าจะแจ้งเตือนเรื่องของ Stamina เรื่องของการพัฒนาหุ่น การฝึกเนี่ยจะปรับเป็น on หรือ off อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างล่างอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงเรื่องของ อันนี้ผมขออนุญาตผ่านละกันนะครับ ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับอ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับสามขีดข้างบนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจากนี้นะครับ เราจะไปลุยในฉากต่อสู้กันจริง ๆ แล้วจ้า ฉากที่ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูแบบว่าการเล่นโดยเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับผม ผมจะขอเล่นมาที่ฉาก Power Up นี้ครับผม อ่า เข้ามาที่ฉาก Power Up Nightmare เสร็จแล้วทีนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บคุณผู้ชมก็สามารถ Setting หรือจัดกองทัพใหม่อีกครั้งก็ได้ครับผมจัดตัวละครและจัด Nightmare ลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าพอจัดเสร็จปุ๊บนะครับ เรากดที่สีแดงนี้เลยเราก็จะเข้าเกมนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมแบบว่า เอ๊นึกไม่ออกว่าเราจะเอาใครดีให้กดที่อ่าตรงนี้ครับโอมาคาเซอันเนี้ยฮะอ่าอันเนี้ยครับ แล้วก็ให้ตอบโอเคครับเขาก็จะจัดกองกำลังให้เราเลย แต่นี่ผมจัดส่วนตัวละกันนะครับ แล้วก็เลือกสีแดงอย่างที่บอกครับ เรียบร้อย แล้วก็เลือกสีแดงอีกทีครับ แต่ว่าไอ้ที่เป็น สิบเก้า สิบแปด เนี่ยมันคือบัตร skip นะครับ แต่เอาเป็นว่าผมขอลุยปกติเลยละกันนะครับ เนี่ยแล้วในระหว่าง loading เนี่ยมันฮาตรงที่ว่าถ้าคุณผู้ชมจำฉากหนึ่งได้ใช่ไหมฮะที่สุนัขมันเอาหน้ากากของซีโร่ไปแล้วมันวิ่งลุกวิ่งสวุ่นเลยอ่ะเออนั่นแหละครับ และทีเนี้ยในระหว่าง loading นะครับ มันก็จะมีแบบว่า มีเกร็ดความรู้ว่าในโค้ดกีอัสเนี่ยมีการกล่าวถึงอย่างไรนะครับผมอ่านี่ฮะตอนนี้เราเริ่มฉากแล้วเรากด skip เลยละกัน เสร็จแล้วทีนี้นะครับหลักๆเลยคุณผู้ชมสังเกตที่ global cost นะครับและทีนี้พอศัตรูมาปุ๊บนะครับให้เอาหุ่นลงแบบนี้เลยอ่านี่เอาหุ่นลงแบบนี้นะครับอ่าลงปุ๊บนะครับให้เลื่อนไปที่ ให้เลื่อนไปที่ซ้ายขวาขึ้นลงก็ได้อ่าเนี่ยฮะเราก็จะเข้าเลยเสร็จแล้วทีนี้นะครับถ้าเราอยากได้สาย support นะครับนี่ฮะ เนี่ยมันจะมีสาย support ที่ขึ้นไปบนหินเท่านั้นนะครับนี่คุณผู้ชมก็ขึ้นมาอยู่บนนี้เลยครับแล้วก็ลงอย่างนี้ฮะนี่แล้วก็ดักศัตรูเพื่อไม่ให้ไปที่ฐานนะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยการเล่นโดยเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยเอาง่ายๆครับสังเกตที่ซ้ายบนนะครับถ้าหากว่าพวกศัตรูเนี่ยบุกเข้าไปที่ฐานครบห้าคนนะครับบุกไปที่ฐานเราครบห้าคนนี่คือเรา game over ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือเราต้องจัดกองทัพยังไงก็ได้เพื่อแบบว่าไม่ให้ศัตรูเข้าไปที่ฐานทัพให้ได้ตามจำนวนที่เขากำหนดมานะครับผมเนี่ยฮะตอนนี้เข้าไปละสี่คนเนี่ยเราต้องช่วยละนี่เอาละเดี๋ยวให้พี่ส้มมาลุยบ้างละคุณผู้ชมเนี่ยให้พี่ส้มมาปกป้องตรงนี้ฮะอ่า นี่ฮะสายแท้งตัวจริงครับเอา Nightmare ที่เป็นตำรวจมามันจะเป็นสายแท้งอะครับผมคือป้องกันล้วนๆเนี่ยเรียบร้อยครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่า มันจะมีศัตรูที่แบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นอะไรเดี๋ย ศัตรูที่บินได้ฮะอย่างเฮลิคอปเตอร์เมื่อกี้ถ้าเราไม่มี unit ที่ขึ้นบนหินได้นะครับเราจะเจองานเข้าเลยเพราะว่า แบบว่าโอ้โหแม่งบินเข้าไปที่ฐานทัพง่ายๆเลยครับผมอ่านี่ฮะก็เบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับฉากต่อสู้ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับเนี่ยฮะโอเค เนี่ยเราพอเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีเคลียร์แล้วก็มีบอกด้วยนะครับว่าใครเป็น เอ็ม วี พี ประจำฉากนี้นี่ฮะแล้วก็มีเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับ rank rank ของที่เราเล่นแล้วก็ level up ให้กับตัวละครนั้นๆนี่ฮะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Code Geass Lost Story ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยสังเขปนะครับผมขอรีวิวหลังเล่นเลยละกันนะครับอันนี้จะบอกว่าการรีวิวนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผมคิดว่าเกมนี้ น่าจะเป็นเกมที่ขายเนื้อเรื่องมากกว่าระบบ gameplay นะครับผมคือโดยส่วนตัวผมคิดว่าระบบ gameplay เนี่ยเราเล่นแบบว่าเหมือนกับเป็นการใช้สมองคิดว่าเออเราจะวางแผนตรงนี้อย่างไรเพื่อไม่ให้ศัตรูเข้าฐานอะไรนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ซะมากกว่าหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นเกมแนววางแผนหรือเป็นเกมแนว puzzle ไปเลยอะครับส่วนในเรื่องของ story เนี่ยเท่าที่ผมดูไปโดยคร่าวๆนะครับมันจะมีแบบว่าเอาเนื้อเรื่องจากโค้ดกีอัสตั้งแต่ภาคแรกมาเลยอะคุณผู้ชมเสร็จแล้วทีเนี้ยในระหว่างการดำเนินเรื่องอะมันจะมีการดำเนินเรื่องของตัวเอกด้วยนะครับผมอ่าถ้าคุณผู้ชมเลือกตัวเอกนั้นๆมาเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวเอกมาด้วยอ่าแต่น่าเสียดายที่ว่าใครที่ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินกับเกมนี้เท่าไหร่เพราะว่าคือเวลาจะอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเวลาสนทนาเนี่ยมันจะเป็น full voice ตลอดซีนสนทนาเลยครับผมอ่าประมาณนี้ครับก็ยังไงคุณผู้ชมที่ชอบซีรีส์โค้ดกีอัสอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็ลองหามาเล่นกันได้เลยนะครับผมโอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน สวัสดีครับ